สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมแก๊สนะครับจะมารีวิวตัวของเก้าอี้นะที่ผมใช้ในห้องอัดนะครับตัวนี้เรียกว่าเป็นตัวที่ ผมตั้งไว้ในห้องอัดเป็นประจำเลยนะครับก็คือใครมาก็นั่งตัวนี้แหละนะครับอ่าวันนี้ผมจะให้ดูว่ามันเป็นยี่ห้ออะไรอันนี้คือยี่ห้อ Roc and Soc นะครับ เป็นเก้าอี้ที่ made in ยู เอส เอ นะครับอันนี้ก็คือแบบงานดีมากนะครับด้าน บนก็จะเป็นตัวของ กำมะหยี่นะครับอันนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างด้านข้างก็จะเป็นตัวของ น่าจะเป็นอ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืมหนังเทียมนะหนังเทียมเป็นเหมือนพลาสติกตรงนี้นะครับแต่ว่ามันมันงานดีนะอันนี้เลย เขาเรียกว่าอะไร พี วี ซี ป่ะ อ่าอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ตัวของ ขานะครับก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับอันนี้ก็คือเราไม่ได้แต่งอะไรเลยนะก็เป็นขาเดิมของเขาเลยนะครับส่วนด้านล่างที่เห็นเป็นเพลทสี่เหลี่ยมเนี่ยก็คือเป็นตัวที่ มันจะไว้ยึดกับตัวของ ที่เรานั่งนะฮะซึ่งใหญ่มากเลยสังเกตเห็นไหมมันใหญ่มากเลยนะครับ ทำให้มันแข็งแรงนะครับแข็งแรงมากแล้วก็จะมีส่วนนี้ด้วยส่วนนี้เป็นส่วน add on ขึ้นมานะครับส่วนนี้นะส่วนนี้นะครับ จะเป็นตัวที่ยึดกับพนักพิงนะฮะเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะครับ โอเคอ่ะนี่นี่มีสติ๊กเกอร์ Rock and Sock ตรงนี้นะครับ ตรงนี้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 นะครับ เห็นไหมนี่เป็นสติ๊กเกอร์ของ Rock and Sock นะครับ แล้วก็ผมจะ แชร์นิดนึงนะครับก็คือจริงๆเนี่ยผมก็นั่งเก้าอี้มาหลายตัวนะไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อที่แบบ ขายในประเทศไทยเยอะๆอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นยี่ห้อที่แบบว่าเป็น ยู เอส เอ อีกยี่ห้อหนึ่งที่เป็นยี่ห้อกองรูปหมูเนาะ คือ มันก็มีความเจ๋ง แตกต่างกันนะแต่ว่าผมเนี่ยมาสะดุดกับ Rock and Sock ที่สุดเพราะว่า ตัวของเบาะของเขาเนี่ย ตัวเนี้ย มันแบบไม่ได้หนามากคือถ้าหนามากอย่างแบบเป็นยี่ห้ออื่นอะไรเงี้ยที่มันดีๆเหมือนกันนะนะมันก็จะเหมือนนั่งแล้วมันจะยวบมากกว่าปกติแล้วก็ มันก็จะกลายเป็นว่ามันก็ให้ตัวนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าของ Rock and Sock อะมัน นวมมันนิดเดียวแต่ว่ามัน firm มากนะมัน firm มากนะครับ ก็ทำให้แบบว่าเวลาเรานั่งมันก็แน่นแล้วก็แบบ ไม่กระดิกอะไม่ให้ตัวเหมือนเรา feel เราแบบ นั่งรถที่เป็นรถแข่งใช่ไหมเหมือนแบบเบาะ Recaro อะไรเงี้ยก็จะแบบเหมือนแบบล็อกแต่ที่มันล็อกก้นเรานะ ส่วนของเคล็ดลับของ Rock and Sock นะครับก็คือ จะเป็นตรงเนี้ยนะครับ ตัวของ ตัวบุ๋มตรงกลางนะครับ อ่ามันก็จะเป็นเหมือนบุ๋มๆลงไปพอเรานั่งเนี่ยมันหย่อนก้นลงไปมันก็จะแบบ ลงไปปุ๊บพอดีนะครับมันก็จะเหมือนกับแบบ ไม่เอียงไม่อะไรนะครับ แล้วก็งานดีมากนะ แข็งแรงมาก แข็งแรงไม่แข็งแรงก็คือ ที่ผ่านมาที่ห้องอัดที่ที่ผมเปิดมาใช่ป่ะ ก็คือมีคนมาใช้งานเยอะมาก แล้วก็มีคนที่แบบ เป็นตัวใหญ่ๆมาก็มีเยอะนะ ผมก็ให้นั่งเลยเต็มที่ เพราะว่าผมมั่นใจในคุณภาพของเก้าอี้อยู่แล้ว นะครับ ซึ่งเนี่ยผ่านมาเนี่ยผมว่ามือกลองเนี่ยน่าจะเป็นร้อยคนอ่ะที่มาห้องผมนะ แล้วก็ใช้เก้าอี้ตัวนี้ตลอดนะครับ ส่วนใหญ่ ก็คือมันก็ยัง firm ยังดีอยู่เลยนะครับ อันนี้นะครับ ของ Roc and Soc นะครับ นี่ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ โอเค ส่วนพิเศษของ Roc and Soc ที่ มันมีนะ แล้วก็จริงๆเก้าอี้อื่นนะมีด้วย แต่ว่าเราไม่ค่อยทราบกันนะ นั่นก็คือส่วนของ Add-on ตัวพนัก พนักพิงอ่ะ ก็คือหรือเขาเรียกว่า backrest นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเอามาให้ดูนะ backrest ของ Roc and Soc จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ ก็คือเป็นสีเดียวกันนะครับ กับตัวของเก้าอี้นะครับ สีแดงเลือดหมูอะไรประมาณนี้นะครับ ผิวสัมผัสคล้ายกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ด้านหลังก็จะมีตัวล็อกนะครับ ล็อกตัวนี้ก็คือบิดแล้วมันจะดึงมาได้ เราก็ใส่ไปแล้วก็บิด มันไว้ตั้งได้นะ จะให้สูงต่ำอะไรเงี้ยเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่เอาไว้เสียบกับประกับข้างล่างนะครับ ประกับข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะเป็นแบบนี้ครับ ประกับด้านล่าง นี่เห็นไหม มันจะใส่เข้ากับตรงนี้นะครับ แล้วก็บิด โอเค เดี๋ยวผมลองต่อให้ดูนะครับ อ่ะพอเราเอามาอย่างนี้นะฮะ อ่ะประกับอยู่ด้านนี้นะ เอา เอาด้านนี้ดีกว่าได้ ตรงความจริงนะครับ มาถึงปั๊บ backrest ลงปุ๊บสวมเลย สวมแล้วดันเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็น พนักพิงให้เราแล้วนะครับ จากนั้นเราบิด มันก็จะแน่นเลยนะครับ ก็จะเป็นพนักพิงให้เรานั่งได้ นี่ แบบนี้เห็นไหม เวลาเราตีกลองเราก็ สามารถพิงได้นะครับ แล้วก็ตรงข้างๆก็ไม่ติดอะไรนะครับ สามารถที่จะตั้งให้ตัวของพนักพิงเนี่ย มันไกลขึ้นก็ได้นะ อ่ะสมมติมันไกลขึ้นนะครับ เห็นไหมมันจะไกลขึ้นเราก็เราก็นั่งเหมือนกับตรงเนี้ย ตรงรองน่องเราก็มันก็จะมีพื้นที่เยอะขึ้นนะครับ แต่ว่าผมไม่ถนัดผมก็คือ ให้มันชิดเลย แล้วก็ล็อก ล็อกเสร็จแล้วก็ นั่งผมก็จะนั่งแบบลักษณะเนี้ย เวลาเรานั่งตีกลองก็ อาจจะมีบางช่วงที่เรานั่งหลังตรงนะ เราไม่ได้ใช้ backrest ใช่ป่ะ แต่บางช่วงที่เราตีแล้วแบบ เราอยากจะใช้ backrest เนี่ยเราก็เอียงมาแบบนี้ มันก็จะเหมือนลดภาระของ ร่างกายลงมานะครับ แล้วก็ ทำให้ ตัวของก้นกบเราเนี่ยหรือว่ากระดูกสันหลังเนี่ยทำงานน้อยลงนะครับพอเวลา back backrest ใช่ไหมเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าผ่อนขึ้น หรือแบบเรานั่งเรานั่งรอเพลงต่อไปแล้วก็นั่งเนี่ยผ่อนผ่อนนะครับ หรือเวลาเรานั่งตีก็ใช้ backrest ได้นะเราก็นั่งตีเนี่ย เข้ามาใกล้ๆขึ้นก็ได้แล้วก็นั่งตี นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ backrest หน้าที่ของ backrest ของ Rock and Sock นะครับ ซึ่งหลายยี่ห้อมีนะ backrest ก็ลองสอบถามดูนะครับ คือล่าสุดเนี่ยผมไปถามที่ ทีระมิวสิกนะฮะตัวของ Dixon ของกิบต้าเนี่ยก็มีนะครับ backrest ลอง ซื้อมาใช้ดูนะครับ ผมบอกเลยว่า มันแบบโอเคมากเลยอ่ะ นี่ตัวเท่านี้นี่ประมาณนี้นะครับ แนะนำแนะนำเลยนะครับ แล้วก็คนที่ชอบเก้าอี้ Rock and Sock แล้วก็อยากหาซื้อ Rock and Sock นะครับ ตอนนี้ก็ อันนี้เวลาปัจจุบันก็เป็นเดือนพฤษภาคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็คือที่ Drum Fusion นะครับ มีขายเก้าอี้ Rock and Sock นะครับเป็นคนนำเข้าอย่างเป็นทางการนะครับ แต่แต่คือตอนนี้ของไม่มีหน้าร้านนะครับ ใครอยากสั่งก็ต้อง pre-order นะ ผมบอกเลยว่าราคาของ Drum Fusion นะครับ อันนี้คือไม่ได้ว่าแบบ ได้ตังอะไรจากเขาเลยนะ แต่จะบอกว่า Drum Fusion อ่ะทำราคาดีมาก เพราะว่าจริง ๆ แล้วผมจะบอกว่าเบาะเนี่ยผมไม่ได้ซื้อจาก Drum Fusion นะครับ ผมซื้อเบาะนี้มาจากญี่ปุ่นนะ ซึ่งราคา พอมาเทียบกับ Drum Fusion แล้ว ผมซื้อมาแพงกว่านะครับ แพงกว่านิดนึงด้วยนะครับ ซึ่ง โอเค Drum Fusion เป็นตัวแทนจำหน่าย แล้วก็ราคาดีกว่า เพราะฉะนั้น ทุกคนที่อยากได้เก้าอี้ ดีๆนะฮะอย่างเช่น Rock and Sock นะครับ ก็ไปสั่งได้ที่ Drum Fusion นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ อยากให้ผมทำอะไรรีวิวอะไรก็เขียนแนะนำขึ้นมา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ